จุบันเนี่ยก็คือไปมองอนาคต แล้วก็ไปก็ไปโหนไปจับอนาคตปั๊บ พอพอจับปุ๊บ
แต่มันจับพร้อมกันมันจับพร้อมกันได้ไหมว่าสองมือ
มันยังไง ยังไง <laughs> มือถึงมือเดียวมันก็
ลิงมันมีสองมือแต่ว่าจับพร้อมกันเอามือสองมือจับพร้อมกันเลยเนี่ยจับ
เออมันมันมันก็จะปล่อย
มันไม่ได้นะเพราะว่าจิตมันเปรียบเสมือนลิง แต่ว่ามันไม่จะเปรียบมันไม่จะเปรียบกับมือลิงนะ
ใช่
เปรียบจิต
อ่ามันเป็น
มันอยู่ไม่นิ่งมันจับกิ่งนี้ไปว่า
มันมันจับแล้วก็ปล่อยไงครับท่านอาจารย์ปู่
อ่ามันจับมือหนึ่งแล้วก็ปล่อยไปจับอีกมือหนึ่งถ้ามันจ่อจับมือหนึ่งแล้วปล่อยมันก็ร่วงอะดิ
มันมัน ใช่
มันต้องไปจับอีกอารมณ์
ถ้าถ้าเรา สมมุติถ้าเราสังเกตสังเกตการการที่พุทธองค์เปรียบเปรียบเปยเหมือนลิง ลิงอ่า โหนกิ่งต้นไม้เนี่ยเนาะ เราก็จะนึกถึงว่า ก่อนที่มันจะไปจับเนี่ยมันจะต้องมองมองไปกิ่งนู้นก่อนถูกไหมมองอนาคตอ่ะ ใช่ไหม พอมองอนาคตว่าเอ้ยเอออนาคตอันเนี้ยดีวะ อ่าแล้วก็มันก็เอื้อมมือไปไปไปจับใช่ไหม หรือกระโดดไปจับก็แล้วแต่เนาะอ่า มันจะกระโดดไปกิ่งนั้น อ่าพอพอโหนโหนไปกิ่งนั้นหรือกระโดดไปกิ่งนั้นเนี่ย อ่าไอ้กิ่งนี้มันก็จะเป็นอดีตเนาะ อ่าไอ้กิ่งที่มันจับอยู่เนี่ย
อ่า
มันละไปเนี่ย เนี่ยพุทธองค์เปรียบเปรียบให้เราเนี่ยสังเกต สังเกตว่าเอ๊ะก่อนจะไปจับกิ่งนู้นมันแสดงว่ามันต้องมันต้องคิดถึงอนาคตก่อนถูกไหม อ่าพอคิดถึงอนาคตปั๊บมันก็ อ่ากระโดดไปปั๊บจับ พอจับปั๊บอันนี้อ่ะอันที่อันที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นอดีต เห็นไหม อ่าแล้วก็อันที่ไปจับมาเป็นปัจจุบันเห็นไหมเนี่ย
ครับครับทีนี้มันมีลิงมันมีลิงสองประเภทนะเปรียบเสมือนจิต
เพราะนั้น
ไอ้ลิงติดตังยังจำได้ลิงติดตังลิงมันไม่มันโง่มันไม่ฉลาด
ครับ อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นั้นไอ้ไอ้
ในทาง
ไอ้นั่นลิงติดติดตังใช่ไอ้นี่ลิงติดตัง
อ่า ทีนี้ลิงติดตังกับลิงโง่กับลิงฉลาดเนี่ยมันมันไม่ไปในทางที่
อ่า
อันที่นายพรานดัก
อ่า
ตังไว้เนี่ยมันดัง แต่ลิงฉลาดมันมันไม่ติดมันมันไม่ไปทางนี้มันไม่เขาเรียกว่าทางอโคจรอะทางที่ไม่ควรไป
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็ก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเรา
อ่า
ระเวทระวังไว้ด้วยสติสัมปชัญญะมันก็
อ่า
มันก็ไม่เคยไปติดอารมณ์ใช่ไหม
ส่วน อ่า
แต่นี่มันอารมณ์ปัจจุบันอารมณ์อดีตอารมณ์อนาคตปัจจุบันก็ท่านก็ให้รู้และวางก็แสดงว่าปัจจุบันก็ไม่ติด พยายามรักษาใจให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าหากว่า มันมีความรู้สึกในสิ่งที่ปรากฏ ในจิตนะก็ให้ รู้ทันและก็ปล่อยก็แสดงว่าปัจจุบันก็ไม่ให้ติด อดีตก็อนาคตก็ ลิงดังนั้นลิงฉลาด ลิงฉลาดแต่ว่า
ทีนี้ถ้า ท่านขุนถ้าสมมติว่าเรา เราจะมาพิจารณาให้ชัดว่าพุทธองค์หมายความว่ายังไงเนี่ยเนาะ อ่าก็ความหมายก็คือที่พูดพูดกันนั่นแหละว่า อดีตก็ต้องอย่าไปใส่ใจมันใช่ไหม
อืมอืม
อนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงก็ยังไม่ต้องไปใส่ใจมันใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยึอ่าต้องโหนไว้ให้แน่น ถูกไหม
อืมอืม
ต้องสนใจปัจจุบันถ้าไม่โหนไม่สนใจปัจจุบันเนี่ยความหมายก็คืออาจจะหลุดมือหล่น
ครับ
สมมุติถ้าไม่มีสตินะอาจจะหล่นลงไปเลยก็ได้
ครับทีนี้ก็คือ
ไอ้ลิงที่มันหล่นหล่นนะ เออ ก็คือเราพอพอเราพิจารณาว่าเอ๊ะพุทธองค์พูดอย่างนี้เนี่ยความหมายก็คือนั่นแหละอันที่เราพูดพูดกันนั่นแหละก็คือให้คำนึงถึงปัจจุบันเป็นหลักเห็นไหม
อืมอืมใช่
ไอ้อดีตเนี่ยไม่ต้องไปสนมันถ้าถ้าเราสนอดีตเมื่อไหร่เราก็ไปเลยโดดไปใส่เลยใช่ไหม
โนมันก็
พอโดดไปใส่
เป็นอารมณ์
ใช่สุดท้ายมันก็เป็นปัจจุบันอยู่ดี ใช่ไหม
อืม
เมื่อเราไปแล้วอ่ะ ส่วนอดีตเนี่ยมันจะยังไงก็ช่างเราไม่สนใจมันหรอกเพราะมันผ่านแล้วมันผ่านไปแล้วไง เราไม่ไม่เราไม่จับมาแล้วไงใช่ไหมเนี่ยนี่คือความหมาย ที่พระองค์อยากให้เรารู้นะ
ครับ
ทีนี้อ่าเราเอาเราย้อนไปถึงลิงลิงติดตังนะ ไอ้ลิงติดตังนี่ก็มีความหมายนะจะบอกให้ นะไม่ใช่เราจะมา อ่าฟังกันเล่นๆเนาะ อ่าความหมายของพระองค์ก็คืออ่าไม่ใช่ว่าอ่าเราจะไปดูแค่สนุกว่า อ่าไอ้ลิงโง่เฉยๆไม่ใช่ นะ อ่าแต่ถ้าเราจะมาคิดกันจริงๆเนี่ย มันมีลิงตัวที่ฉลาดก็คือไม่ไม่ไปไม่ไปทดลองอ่าเนี่ย เหมือนเหมือนผม ตอนเด็กตอนวัยรุ่นเนี่ย เรื่องยาเสพติดเนี่ยผมจะไม่ลอง อย่างเงี้ยยกตัวอย่างใช่ไหมก็คือลิงลิงฉลาด ใช่ไหมรู้ว่าเฮ้ยไอ้ยาเสพติดเนี่ยถ้าลองมันจะติดใช่ไหม เราก็ไม่ลองมันซะจบ ใช่ไหมเหมือนลิงแต่ลิงที่มันไปติดตังอ่ะมันอยากลองไงเฮ้ยมันไหนลองแย่ๆดูหน่อยสิ มันมันเป็นยังไงใช่ไหมเนี่ยเนี่ย <laughs> เออมันก็ติดสิคนนี้
อืมอืม
<laughs> พอติดก็เอาเอามืออีกข้างดันเนี่ยติดเข้าไปใหญ่ เออ เอาเท้ายันก็ติดจะไปอีก ใช่ไหม เอาเท้าอีกข้างยันติดสี่เท้าเลยเอาปากยันติดหมดเลยคราวนี้จบ <laughs> อ่าเนี่ย
ใช่นายพรานก็ ดิ้นเป็นหลุดนายพรานก็หามไปหามได้อาหาร
ใช่ เรียบร้อยเสร็จในพานใช่ไหมเสร็จในพานนั่นก็หมายความว่า เราไปหลงในในโลกีต่างๆที่มัน มันไม่ควรจะไปหลง อย่างเงี้ย เนี่ยคือความหมายของพุทธองค์เนาะ เหมือนกับยาเสพติดเนี่ยเราไม่ควรจะไปยุ่งกับมันใช่ไหม เนี่ยมัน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 มีความหมายนะไม่ใช่ไม่มี บางทีถ้าเราไม่คิด
ครับที่ ครับก็สรุป
เราไม่คิดถึงความหมายมันเนี่ย มันก็แค่คิดแล้วก็ฟังสนุกสนุกใช่ไหม อ่าแต่ถ้าคนฟังแล้ว มีสติพิจารณามัน อ่ามันก็จะรู้ว่าเฮ้ยอ๋ออย่างนี้นี่เองใช่ไหม
ครับจริงๆก็
แต่ไอ้เรื่องเนี้ยผมรู้ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะ
ครับคือจริงๆคำนี้ท่านมา
ไม่รู้มันรู้เองเนี่ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
มัคคตสูตรเนี่ยก็คือมาสนับสนุน เรื่องของ เอ่อ สำรวมจิตเนี่ยที่เป็นคาถาว่าทุรังคมังเอกสรังอสริรังคุหาสยัง เยจิตตังสัญญไม่สันติโมกขันติมารพันธนา ผู้ใดจะสำรวมจิต ที่ไปได้ไกล มีอารมณ์เดียว ทูรังคมังนี่ไปได้ไกลเอกสรังไปดวงเดียว เอกสรังคุหาสยังมีถ้ำเป็นที่อาศัยเอกทูรังคมังเอกสรัง อาสารีรังไม่มีรูปร่าง อาสยัง ทูรังคมังเอกสรังอาสริยังคุหายังเยจิตตังสัญญเมสันติโมกขันติมาลพัฒนา ผู้ใดจะสำรวมจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร เพราะนั้นเมื่อความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในจิตก็รู้และก็วาง
อืม อืม
วางก็รู้นะวางก็รู้ไม่ใช่วางก็ไม่รู้วางก็รู้ว่ามันเป็น
อืม
เช่นนั้นเป็นกฎของอิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มี แต่ว่าในภาคปฏิบัติจริงๆมันไม่ง่าย มันอยู่ที่ว่ากิเลสเรามากหรือน้อยนะถ้าจิตอบรมจิตบ่อยๆกิเลสมันเบาบางก็ค่อยๆ ก็ต่อสู้กันได้ โอเคนะครับ ก็คุยเรื่องของลิง
อ่าครับครับครับนั่นแหละก็อันเดียวกับสัมผัสรู้ละวางสัมผัสรู้ละวางนั่นแหละอันเดียวกัน สัมผัสแล้วก็รู้แล้วก็ละแล้วก็วาง สัมผัสรู้ละวางไปทั้งทุกอย่างอ่ะ จะสัมผัสอะไรรู้ละวางรู้ละวางรู้ละวาง คล้ายๆกันนะสาธุครับ
เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติก็คือการวางได้ วางก็รู้ วางก็รู้